มาถึงเม้าท์มอยซอย 9 กันบ้างค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปดูอาการเห่อลูกในท้องของว่าที่คุณแม่แนนปิยดานะคะ รวมถึงไปเช็คข่าวกันหน่อย เจนี่เนี่ยแอบย่องเงียบไปหาฤกษ์วิวาห์จริงหรือเปล่า ไปถามชาวซอย 9 กันค่ะ
เมามอย หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ทีแรกก็นึกว่าไม่น่าแบ๊วเจนนี่ย่องหาเรื่องวิวาห์กับไฮโซเกิ้งเฉลิมชัยที่เพิ่งควงกันไปสวีทหวานที่ญี่ปุ่นมาซะอีก ถามไปถามมาถึงรู้ว่าฤกษ์ที่ว่าน่ะไม่ใช่ฤกษ์แต่งงานหรอกจ้า แต่เป็นฤกษ์เปิดตัวฟิตเนสที่เจนนี่เป็นเจ้าของนั่นเองแม่ทำเอาแฟนคลับหูผึ่งเตรียมฉลองแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ชิคเลย
อุ้มท้องลูกสาวได้ 20 สัปดาห์แล้ว นับวันว่าที่คุณแม่ป้ายแดง แนนปิยดาก็ยิ่งเป๊ะปังมีน้ำมีนวลขึ้นกว่าเดิม ชาวซอยเก้าเลยขอฟันธงว่า ลูกสาวในท้องต้องออกมาน่ารักเวอร์ จนคุณพ่อกึ้ยสุภชัยต้องเตรียมไว้หนวดซะตั้งแต่เนิ่นๆแน่นอน
น่ารักอะ
ส่วนที่ facebook.com/nineentertain วันนี้มีภาพฝาแฝดสุดฮอตในโลกโซเชียล คือน้องเบลล่าและน้องโคลอี้วัยเพียง 4 ขวบ ที่เหมือนซูเปอร์โมเดลตัวจิ๋วยังไงอย่างนั้น เมื่อถูกจับแต่งตัวชิคๆและโพสท่าได้น่ารักน่าหยิกสุดๆ ทำไมสองหนูน้อยถึงฮอตได้ขนาดนี้เข้าไปเช็คกันได้ที่ Facebook ของเราเลยค่ะ
จี๊ดจ๊าดสา
ส่วนแฟนคลับของนักร้องสาวกายุนวง4 Minutes ก็เฮกันได้ เมื่อเธอเตรียมโดดมารับงานแสดงหนังครั้งแรกในเรื่อง Dad Daughter หลังแสดงแต่ละครมานานนานจากข่าวเกาหลีหรือว่าข่าวฮอตส่งตรงจากฮอลลีวูดมีให้อัปเดตกันเพียบที่ NineEntertain Application โหลดฟรีตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ
โอเคไหมอยู่